ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซ้อกุ้งลำเพลิน Official มื้อนี้กะก่อนออกเดินทางครับผม มาเบิ่งบรรดาพี่ๆ อนาคตคุณสามี นี่แหละครับผม งานแต่ละมื้อ ถึงสิแดดสิฝน เพิ่นกะเฮ็ดคือเก่า เสื้อน้ำเงินนะ ผู้บ่าวข้อยเด้อ จอง <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปเบิ่งที่อยู่ของอุ๋งอิ๋งกับออมแอม ออ่างแท้ หมานบ่ครับ เมื่อวานพี่น้องเพิ่นได้มาแหน่เด้อครับ โอ้ ทางเป็นตาไปยากแท้ ข้อยว่าแล้ว ข้อยว่าแล้ว มันก็เป็นเหล็ก โอ้ย ขาไป เกิบ ลืมเกิบข้างใต้ด้วยนะ ครับผม ฝากช่องนะครับผม ซ้อกุ้งลำเพลิน Official ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรดีๆ ให้ดู อันนี้คือรอรถออกครับผม รอ ได้แต่รอ รอ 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 ช่วงนี้เป็นเสียงหนึ่งอยู่ ฝากเด้อ ให้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ให้มันครบสัก 1,000 ผู้ติดตาม ครบ 1,000 ผู้ติดตามเมื่อใดเมื่อนั้นนะครับผม เจอกันในไลฟ์สดเลย โอ้ย เป็นตาอีตนอายๆ เพิ่นเด้เนาะ คือสิเป็นตาแดดฮ้อนแท้ เช้ามา ตอนนี้ก็ 7-8 โมงแล้ว เช้ามาสวยมาก็ฮ้อนคือเก่าครับผม ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกา โอ้ แดดจัดมากอยู่แกดำ มื้อนี้สิไปเล่นไส วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคม 2566 บ้านหนองอะไร หนองลืมน้อยเหรอ หนองริมน้อย หนองสิมน้อย ตำบลห้วยทับทันนะครับผม อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษอีกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มาเป็นกำลังใจแรงเชียร์กันนะ โอเค บ้านหนองสิมน้อย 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 อำเภอห้วยทับทัน หนองสิมน้อย yeah คือเป็นตาบ่ไกลแท้ ว้าย 170 กว่าโลครับผม เห็นไหมเนาะ 176 โลครับผม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official สวัสดีครับ